เหมามา40
ยังไง
โอ้
ดื่ม
นั่นก็แปลว่าน้องจะไม่ได้ขึ้นฟอร์อีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า
เลิ
ใช่แล้วจ้ะ
รอบ นี้จะเป็นรอบสุดท้ายนะจ๊ะของหนุ่มหล่อคนนี้นะจ๊ะที่ขึ้นฟอร์นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะมาม่าจ๋า
ค่ะ
ขออนุญาตนับนะจ๊ะ
เชิญเลยค่ะ
40 ดื่มครั้งที่ 1
อ่า
ค่ะ
เออ
40 ดื่มครั้งที่2
เย่
และ40 ดื่มครั้งที่3
เย้ อ่ะ
เลิศค่ะขนลุก
ไปต่อกันอีกหมายเลขเลยจ้ะพี่จ๋า
ค่ะได้เลยจ้า
M69 ค่ะ M69
69ลูก69บนฟอร์เลยลูกแล้วแล้ว
M69 น้องสตาร์นะจ๊ะ
อ่า
ยังไงคะ
ใจหายมากเลยจ้ะมาม่าจ๋า
โอ้
รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของค่ำคืนนี้ที่น้องจะขึ้นฟอร์แล้วจ้า
โอ้ ย
เพราะว่าพี่สาวคนสวยโต๊ะ29นะจ๊ะขออนุญาตเปิดมาที่ ขอไปค่ะพี่สาวคนสวยโต๊ะ26จ้า
เออ
ขอเหมาทั้งคืนที่40 เดือน
อ่า